สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือชาวลัคนาราศีพิจิกก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างเพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ก็ขอให้แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักของคนทั้ง 3 สถานะ เริ่มจากคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่เราจะได้จูนพลังงานกันติดนะคะ จะได้อ่านไพ่ให้คุณได้อย่างค่อนข้างมีความแม่นยำเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่หนึ่งเหรียญ Three of Wands Nine of Swords และไพ่ King of Cup ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีพิจิกน่าจะมีการ เริ่มต้นงานหรือการสะสางงานอะไรที่ค่อนข้างเยอะเข้ามา แต่ว่าคุณจะสามารถที่จะจัดการงานเหล่านั้นไปได้อย่างลงตัวนะคะ บางทีอาจจะเป็นลักษณะงานที่จะต้องอาศัยผู้ร่วมหุ้นหรือเป็นผู้ร่วมงานที่เข้ามา ร่วมกันด้วยเพื่อที่จะให้งานนั้นสำเร็จราบรื่น คุณมีความกังวลใจ มีความอึดอัดใจอยู่ลึกๆนะคะ เกี่ยวกับคนที่ไม่ค่อยที่จะมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ได้พูดคุยกันหรือได้ตกลงกันไปแล้วอะไรประมาณนี้ บางทีก็อึดอัดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีนะคะ ชาวราศีพิจิกแต่ว่าปัญหาอุปสรรคในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่คุณจะสามารถที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคตรงนี้ไปได้ ด้านการเงินคุณมีความเข้มแข็งค่ะ มี ความลงตัวในด้านของการเงินที่ดีเข้ามา หรือเป็นลักษณะของการเริ่มต้นการลงทุนอะไรใหม่ๆ ซึ่งอาจจะต้องเป็นลักษณะของการร่วมหุ้นการลงทุน ซึ่งอยู่ในแนวทางที่ค่อนข้างดีสำหรับในเรื่องราวของความรักคู่ครองก็คุณน่าจะมีความรู้สึกที่มีความอบอุ่น มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ บางคู่ก็มีแนวโน้มที่จะได้ทำงานร่วมกันกับคู่รักก็เป็นได้นะคะ ซึ่งดูพลังงานหน้าไพ่แล้วก็ไม่ได้หนักอกหนักใจสักเท่าไหร่ มีแค่เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่ทำให้เป็นปัญหา ทำให้คุณเกิดความรู้สึกเครียด หรือเกิดความรู้สึกไม่มั่นอกมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณยังพอรับกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีในเดือนกรกฎาคมนี้ มาดูซิว่าพลังงานคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ขึ้นมาเป็น Page of Cup ค่ะ Five of Cup High Priestess King of Cup โอ้ Knight of Coins นะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่คนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกน่าจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่ได้ติดต่อเกี่ยวพันกับผู้หลักผู้ใหญ่มากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะคะ แต่ในเรื่องราวของความรักบางคนอาจจะเป็นคนไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติก หรืออาจจะทำอะไรให้คนรักคู่ครองไม่ค่อยถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่นัก บางทีก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าทำอย่างเดียวแต่ไม่พูดไม่ประชาสัมพันธ์ไม่บอกกล่าวนะคะ ในพีเรียดนี้เขามีความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะแปรปรวนนิดนึงนะ บางทีก็เข้าสู่วัยทองก็มีถ้าเกิดใครที่อายุประมาณสัก 50 กว่าๆอะไรประมาณนี้ผู้ชายนะคะ ก็มีสภาวะที่เข้าสู่วัยทองได้ หรือเป็นผู้หญิง ผู้หญิงนี่อาจจะเริ่มที่ประมาณ 40 ปลายๆแล้วนะคะ ที่จะก้าวเข้าสู่วัยทอง มันก็จะมีอาการอะไรของภาวะทางด้านอารมณ์ ที่มันไม่คงที่สักเท่าไหร่ในสไตล์ของคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิก ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวราศีพิจิกต้องหงุดหงิดนะคะ หรือกุ้มอกกุ้มใจกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็เป็นได้ ทีนี้ในพีเรียดนี้เขาบอกว่าคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกเนี่ยได้ติดต่อเกี่ยวพันกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ ด้วยความที่เข้าสังคมบ่อยนะคะ ก็เป็นไปได้ที่อาจจะไม่ได้ค่อยใส่ใจคุณชาวราศีพิจิกเท่าไหร่นัก บางครั้งก็อาจจะแอบออกไปทำอะไรนอกบ้าน แล้วก็ไม่ค่อยที่จะบอกกล่าวกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ มันก็ส่งผลทำให้เกิดความระแวงกันก็เป็นได้ หรืออีกในหนึ่งนะคะ พลังงานด้านนี้อาจจะกลับกันเป็นคุณชาวราศีพิจิกที่ออกไปพบปะเพื่อนฝูงเยอะหน่อย แล้วก็ทำให้ตัวคนรักคู่ครองเกิดความรู้สึกหึงหวง หรือเกิดอารมณ์ที่เหวี่ยงวีนได้ง่าย อันนี้ก็เป็นได้อีกเช่นกันนะคะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไร Five of Wands ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ Queen of Pentacles นะคะ อาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของการเงินนะคะ ภาวะการเงินที่ต้องใช้จ่ายกับเรื่องราวของการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของในครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้นนะคะ มีปัญหาที่ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ จะพูดจะอะไรจะจาอะไรกับคนรักคู่ครองต้องใช้สติให้มาก เพราะบางทีเราพูดอะไรออกไปแล้วเราไม่อธิบายขยายความส่งผลทำให้เกิดคอนฟ lict กันได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ มีเหตุที่ทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างการมีเรื่องในเรื่องของการเงินเข้ามา อาจจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน หรือเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำ ต่อเติมซ่อมแซมอะไรประมาณนี้กับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็บางทีความคิดเห็นหรือทัศนคติมันอาจจะไม่ลงตัวกัน ก็ก่อให้เกิดคอนฟ lict ความขัดแย้งกันเกิดขึ้น กับชาวราศีพิจิกได้ง่ายนะคะมาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ แสงสว่างของชีวิตนะคะ อบอุ่นใจ สมหวัง มีทางออก และเทหมดหน้าตักนะ เรื่องราวของปัญหาต่างๆในครอบครัวดูท่าทางจะมีแนวโน้มที่จะมีทางออกแล้วก็จะมีความ อบอุ่นใจเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเลวร้ายนะคะส่วนใหญ่จะเจอทางออกที่ดีเข้ามาเสมอไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงก็แล้วแต่นะคะพลังแห่งความรักพลังแห่งครอบครัวนะคะการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมันจะส่งผลทำให้ทุกปัญหาคลี่คลายไปได้ด้วยดีจากพลังงานของหน้าไพ่มีความอบอุ่นใจเกิดขึ้นนะคะเรียกได้ว่ามีคนคอยปกป้องหรือมีคนคอยคุ้มครองสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยก็จะมีความเป็นจริงเป็นจังขึ้นนะคะบ้านใครนับถือพญานาคนะคะก็ให้บูชาท่านนะคะแล้วก็บ้านใครที่นับถือเกี่ยวกับเรื่องของเทพทั้ง4ทิศนะคะท้าววิรุณปักวิรุณหกนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็ท้าวทัตตรัตน์นะคะก็ไปกราบสักการะบูชาท่านได้นะคะเพื่อส่งเสริมให้เกิดความ มั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัวความอบอุ่นใจนะคะแล้วก็ขอพรกับพญานาคในด้านของการเงินความสมหวังต่างๆปัญหาทุกปัญหาที่มีในเดือนกรกฎาคมนี้มีทางออกนะคะมีทางออกด้วยความรู้สึกของความรักความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าให้ใจต่อกันแบบหมดหน้าตักนั่นเองนะคะจบแล้วสำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพิจิกเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกกันแล้วนะคะมาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ Four of Ultimates นะคะไพ่4ดาบเกิดขึ้น ตามมาด้วย Five of Ultimate 5 ดาบตามมา Ace of Chalices นะคะ Wheel of Fortune และ Dice of Pentacle ค่ะ ถ้าเพื่อนๆในสถานะนี้นะคะดูเหมือนพลังงานของคุณจะเป็นพลังงานแห่งการหยุดนิ่งนะคะคุณอาจจะรู้สึกรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่มันไม่จริงจังจริงใจหรือมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะเดินห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้เพื่อมองหาความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะคุณก็รอคอยว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกที่ดี ที่เขาเรียกว่าที่มันสูญเสียไปให้มันกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมอันนี้มันเป็นพลังงานแห่งความรู้สึกน้อยอกน้อยใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ เหนื่อยละไม่อยากที่จะ ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะหันหลังให้กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยในปัจจุบันนะคะ ซึ่งคุณอาจจะหยุดนิ่งกับเขามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพราะคุณรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่มันไม่จริงใจ และความรู้สึกที่มันไม่มั่นคงในอนาคต คุณต้องการความมั่นคง และคุณต้องการคนที่เขาเรียกว่ามีความคลิกกัน หรือมีความลงตัวได้ในทุกๆมิติ คนคนนี้อาจจะเรียกได้ว่ามีความคลิกกันแต่อาจจะยังไม่ลงตัวในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็คุณรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เขาปกปิดซ่อนเร้น มันก็เลยทำให้คุณอยากจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ อันนี้เป็นพลังงานของคุณและความรู้สึกของคุณที่มีในช่วงเดือนกรกฎาคม ทีนี้เรามาดูว่าความรู้สึกของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไรนะคะ Queen of Wands ค่ะ Page of Cups Six of Wands Ace of Swords และ Two of Swords เขายังเป็นพลังงานที่ยังทำอะไรตาม อำเภอใจของตัวเองแบบเด็กๆประมาณนั้นนะคะ บางคนเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยว่าคุณเริ่มที่จะถอยใจออกจากเขาไปแล้ว เขาก็ยังมีความสุขกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีความสุขกับเรื่องของ กิจกรรมอะไรที่เขาทำกับบริวารกับลูกน้องอะไรประมาณนี้นะคะ เขามองว่าเขาจะสามารถที่จะ handle กับ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ได้นะคะ รับมือได้กับทุกปัญหา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี ความเก่งในด้านของการงานนะคะ แต่ในเรื่องของเราของความรักการเอาใจใส่อาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ มีความสับสน มีความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าใช้เอาพลังงานของงานเป็นหลักในชีวิตนะคะ พลังงานเรื่องรักเป็นเรื่องรองสำหรับตัวเขาเองนะคะ เขามองว่าถ้างานไปได้ดีๆ ราบรื่น เรื่องรักก็คือ เป็นอะไรที่ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเขานะคะ บางทีเขาก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ตัดสินใจอะไรได้อย่างชัดเจนอย่างง่ายดาย แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยตัดสินใจได้อย่างโชะเชะเลยนะ แต่ถ้าเรื่องของราวของความรักแล้วมักจะมีความรู้สึกที่มันไม่แน่ใจสับสน คิดว่าเดี๋ยว ทางข้างหน้าน่าจะเจอคนที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเขาถึงไม่ค่อยอยากจะให้ความชัดเจนกับใคร เพราะว่าบทสรุปมันเป็น2ดาบอยู่นะคะอ่ะมาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณล่ะกับเขาเนี่ยมันจะเป็นเช่นไร Two of Cups แรกๆก็มีความรู้สึกดึงดูดซึ่งกันและกันนะ แล้วก็ Ace of Swords เข้ามานะคะ โอ้โห แล้วก็10ดาบเข้ามา แล้วก็ Ace of Wands และ1เหรียญ ถามว่าจบไหม ไม่จบนะ ถึงแม้ว่าคุณชาวราศีพิจิกจะมีความรู้สึกว่าอยากจะตัดใจแล้ว แต่ เขาก็ยังไม่ได้จบสิ้นทีเดียวนะคะสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนว่า ต่างคนต่างอยู่แบบโดดเดี่ยวแล้วก็มีความรู้สึกอึดอัดมีความรู้สึกเจ็บปวดแต่มันมีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความรู้สึกดึงใจกันหรือตรงใจกันไว้ไม่ว่าชาวราศีพิจิกจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่นะคะคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยเขายังไม่ได้ตัดสินใจจากคุณหรอกนะ ถึงคุณเงียบหายไปเขาก็อาจจะเงียบหายไปบ้างแต่ยังไงแล้วสุดท้ายก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งและการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งมันก็จะมีความมั่นคงมันมีความสุขที่เขาเรียกว่าเป็นไปอย่างทีละ step คุณกับเขานี่น่าจะแบบผ่านเรื่องราวที่มันเป็นอุปสรรคผ่านเรื่องราวที่มันทำให้ร้อนอกร้อนใจแต่สุดท้ายแล้วนะความร้อนอกร้อนใจเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปแล้วเขาจะกลับมา return เริ่มต้นใหม่เพื่อทำให้มันชัดเจนขึ้นไม่ว่าชาวราศีพิจิกมีความรู้สึกว่าอยากจะตัดใจอยากจะหายไปละแต่คนที่คุณคบเนี่ยก็ไม่ยอมหายจากคุณไปง่ายๆนะเดี๋ยวก็จะ return กลับมาอีกเพราะฉะนั้นอดใจรอไว้ถ้าเกิดว่าเงียบหายไปจากกันนะคะเดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะกลับมาคุยกับคุณแล้วกลับมางอนง้อขอให้ความสัมพันธ์นั้นกลับไปมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะสำหรับคนคบคนคุยใน period นี้เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยสวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วชาวราศีพิจิกมาดูซิว่าพลังงานของคุณออกมาในรูปแบบไหนความรักของคุณนะคะ Knight of Coins ค่ะ Ace of Swords Four of Cups Page of Cups และ Hierophant ค่ะโอ้ในเดือนนี้นะของชาวราศีพิจิกในสถานะของคนโสดเนี่ยคุณ อาจจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอึดอัดเจ็บปวดกับคนที่ อยู่รอบข้างอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนที่แบบว่าดั้งเดิมของคุณอะไรประมาณนี้มันมีเรื่องกวนอกกวนใจที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะความรักความทุ่มเทที่คุณให้กับคนรอบข้างแต่สิ่งที่มันตอบแทนกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดคุณก็เลยอยากจะหยุดอยู่นิ่งๆกับทุกพลังงานทุกสภาวะเหมือนกับช่วยไปแล้วแต่ผลกลับมาหรือ feedback กลับมามันทำให้คุณรู้สึกเจ็บอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีความรู้สึกที่มันขุ่นเคืองใจและไม่ค่อยพออกพอใจในเรื่องราวของการมีปฏิสัมพันธ์ของผู้คนกับคุณในช่วงนี้ถ้าถามถึงเรื่องของความรักเป็นเช่นไรเนี่ยความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความรักการเริ่มต้นใหม่หรืออะไรใหม่ๆมีไหมมีค่ะนะคะแต่มันน่าจะเป็นคนที่มีความต่างกันค่อนข้างเยอะกับคุณอาจจะ บางคู่อาจจะเด็กกว่ามากหรือบางคนอาจจะอายุเยอะกว่ามากอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันเป็นพลังงานที่คุณอยากจะดูไปเรื่อยๆยังไม่รีบร้อนยังไม่อยากที่จะแบบโฟกัสอะไรแบบลงลึกนะคะคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับสังคมและเบื่อหน่ายกับคนรอบข้างในสิ่งที่คุณได้ทำให้ไปทุ่มเทให้ไปแต่สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมามันรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่เหมือนกับ สิ่งที่คุณได้ให้ไปหรือทำให้ไปคุณก็เลยรู้สึกอึดอัดและเจ็บปวดนั่นเองมาดูซิว่าใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ Strength ค่ะ Hermit ค่ะ Six of Artemis Two of Chalices โอ้และ Two of Pentacles พลังงานมันบ่งชี้ว่ามันมีเข้ามาจริงๆ แล้วก็น่าจะ คนที่โฟกัสกับคุณได้อย่างชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะถามว่าเด็กกว่ามีไหมมีค่ะนะคะคุณสองคน คนที่เข้ามาเนี่ยมันมีความต่างกันอยู่แล้วอะไม่ว่าจะเด็กกว่าเยอะหรือผู้ใหญ่กว่าเยอะหรือคุณอาจจะผู้ใหญ่กว่าเยอะก็เป็นได้ หรือถ้าเป็นเด็กกว่าก็จะเป็นคนที่มีเหตุผลเหมือนผู้ใหญ่หรือโตเหมือนผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะถ้าถามว่าคนคนนี้เป็นไงเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะเป็นคนที่ชอบรับภาระแทนคนอื่น แล้วเป็นคนที่เขาเรียกว่า ยึดติดผูกพันนะคะถ้าผูกพันกับใครแล้วก็ค่อนข้างที่จะปล่อยได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะเขาจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะและคอยแอบชื่นชมแอบมีความรู้สึกที่ ยินดีกับคุณไปด้วยนะคะคอยช่วยเหลือคุณอย่างห่างๆห่วงๆอะไรประมาณนี้คอย support คอยดูแลคนคนนี้มีเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมันเป็นพลังงานที่ตรงอกตรงใจนะคะคุณอาจจะรู้สึกดีในการที่พูดคุยกับเขานะคะรู้สึกดีแบบเริ่มต้นในสถานะของเพื่อนก่อนแล้วมันอาจจะแปลสภาพทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆก็ได้นะคะพลังงานนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นะคะ Wheel of Fortune เข้ามาอีกแนวโน้มของความสัมพันธ์โอ้ The Lover นะคะ โอ้โห Three of Wands The World นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์อยู่ในแนวทางที่ดีนะ แนวทางที่ดีค่ะแล้วก็จะค่อยๆเข้ามาในใจกันทีละนิดทีละหน่อยนะคะมีความตรงอกตรงใจกันในหลากหลายด้านนะคะแล้วก็บางทีรู้จักกันจากเพื่อนแนะนำก็ได้หรือจากงานอะไรประมาณนี้นะคะ แนวโน้มนะคะคนต่างชาติก็ใช่เป็นคนในเนี้ยก็ใช่แต่เป็นคนที่มีคนแนะนำมาให้บอกต่อมาให้นะคะ ซึ่งคุณก็มองว่ามันก็ยังเป็นอนาคตที่ยังจับต้องไม่ได้นะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแนวโน้มที่จะเติบโตนะคะขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณทั้งคู่ว่ามันไปในทิศทางเดียวกันได้มากน้อยแค่ไหนแต่ดูแล้วจากพลังงานหน้าไพ่ค่อนข้างจะมีความตรงอกตรงใจกันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเป็นลักษณะเหมือนโชคชะตานำพามาให้พบปะเจอกันแล้วก็เกิดความรู้สึกปิ๊งกันในทันทีทันใดนะคะคุณก็เรียนรู้จากความเจ็บปวดจากคนรอบข้างมาแล้วบางทีก็อาจจะเป็นเพื่อนปลอบอกปลอบใจกันแล้วก็จนกลายเป็น ความรู้สึกที่ดีที่มีให้ต่อกันนั่นเองนะคะเห็นไหมคะไพ่ประสบการณ์ที่ดีเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะได้ทำอะไรร่วมกันหรือมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันนะคะ เร่งรีบอาจจะได้เจอแบบไม่ได้คาดคิดแล้วมีความสุขมีความสมหวังเกิดขึ้น ประสบความสำเร็จในด้านของความสัมพันธ์ และล่มลื่นเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนานะคะมีแนวโน้มที่จะเติบโตมีความสุขเกิดขึ้นมีความสมหวังเกิดขึ้น มีความสมหวังเกิดขึ้น ประสบการณ์ที่ดีเหล่านี้นะคะ มันจะสร้างความผูกพันให้กับคุณ แล้วคุณอาจจะได้เจอเขาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวก็ว่าได้ และมันมีแนวโน้มที่ประสบความสำเร็จอยู่ด้วยแล้วเย็นกายเย็นใจ แล้วก็คบหากันได้อย่างยั่งยืนยาวนาน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกในสถานะของคนโสดอย่างมากเลยทีเดียวในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็ ยินดีกับชาวราศีพิจิกในสถานะนี้ล่วงหน้าเลยละกัน โอเค จบแล้วค่ะนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันพัฒจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย